โอ้ทีมงานไหนนี่ ไม่รู้ดิ เห็นแต่จุบพุจุบโพอยู่ ครับกราบสวัสดีครับผมกราบสวัสดี FC ชาว YouTube ทุกท่านครับ อยู่กับผมเอ็กดัมซิ่งครับผมเฮ้ย คล้ายๆเหมือนอาจารย์โอแท้ ฮะ ผู้ใด ผู้ใดผู้ใด โอ้ อยู่กับเจ้าโกปิโก้ SK045 ครับ เอ๊ะ คล้ายๆน้องเจ้าวาเลนไทน์นี่ เอ้าอาจารย์โอนี่อาจารย์โอครับ โอ้กว่าจะตามหาเจอ
กาแฟไม่มีไม่ให้
นานไง มาแล้ว มาถึงก็ถามหากาแฟเลย โอ้ดินสมอง ขุดซาบ่
สายไม่รู้จะเป็นสายเขาบอก ลูกแรกในชีวิตเลย
ฮะ
ลูกแรก
ลูกแรก โอ้ จาน ให้ตายสิ
แต่งทีหลัง
ฮะ เออ <laughs> อาจารย์โอบอกว่าสระลูกแรกในชีวิต ไม่รู้จะเป็นรูปสระหรือเปล่า วันนี้ก็พามาดูเจ้าวาเลนไทน์ครับผม โอ้ฝั่งนี้ดินสมองไหม อ๋อจาน โอ้ อาจารย์โอบอกเป็นสระลูกแรกของอาจารย์โอครับผมเขาให้ขุดสระให้ งานนี้ให้ตายสิ จะเป็นรูปสระหรือว่าจะเป็นรูปอะไรครับรอชม <laughs> พวกฝั่งนี้สงสัยว่า น่าจะเหวี่ยงดินมากบนี่หรือเปล่าเนี่ยอยู่กับเจ้าน้องวาเลนไทน์ แหมออกมายืดเส้นยืดสายครับกว่าจะตามหาเจอเนี่ยโอ้ นานอยู่เหมือนกัน แหมอาจารย์โอบอกว่าขุดสระครับ นี่เป็นไงสระอาจารย์โอ อาจารย์โอบอกว่าสระลูกแรกในชีวิตครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นสระหรือว่าจะเป็นอะไร ตอนนี้หัวหน้าตอนนี้อาจารย์โอน่าจะ เหวี่ยงดินตรงนี้ครับไปไว้ฝั่งนู้น นี่น่าจะมาไว้ฝั่งนี้
ว่านรถกระเป๋าหน่อยด้วย
ไว้ไหน
จอด เอารถอะ
จอดไหน
ฮะ
จอดไหน
ทางอะไร
สุดทางเนี่ย
ต้นม่วง กลับรถข้างหน้าด้วยกลับได้เปล่าเรา
นี่ครับอาจารย์โอครับ ป๊อดงานนี้ดินสมองพี่น้องเอ้ย อาจารย์โอระวังนะงานเนี่ย ดูครับ ดินสมองครับ ขุดสระ ไม่รู้ว่าจะเป็นรูปสระหรือว่ารูปอะไรก็ไม่รู้ครับ อาจารย์โอบอกสระลูกแรกในชีวิต <laughs> อาจารย์โอ แดดร้อนเช่นเคยครับผม โอ้เขามาทิ้งอาจารย์โอไว้ผู้เดียว นี่แหละตัวเองบอกว่าอยากเลิก ขับ รถหกล้อเขาเลยให้มาขับ เจ้าวาเลนไทน์แทนครับ เมียโทรมาเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งถ่ายคลิปก่อนเดี๋ยวโทรกลับ เป็นดินสมองครับนี่ ปาด สระก็ลูกไม่ใหญ่นะครับนี่ ลูกเล็กๆครับ ลองฝีมืออาจารย์โอเลยงานนี้ <laughs> เวียงดินครับผม ขุดตรงนี้มากองไว้ตรงนี้แล้วก็เวียงดินตรงนี้มาไว้ตรงนี้ครับ มดแดงไฟ สู้ๆจานโอ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จต้องอยู่ที่นั่นครับ ของทุกอย่างต้องลองพี่น้องถ้าไม่ลองไม่รู้ เจ้าวาเลนไทน์ ป๊าดดินไหม ดินสมองครับ ถ้าเหวี่ยงดินมาไว้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เขาจะกบหรือเปล่า กบขยายคอกหมูเหรอ ไปเดี๋ยวไปขยายไปขยับรถ น้ำมันให้อาจารย์โอก่อน เดี๋ยวขยับรถไปไว้ด้านหน้าครับ แดดก็ร้อน โอเคครับ ขยับรถให้อาจารย์โอ้แดดร้อนแท้ ตัดง่ายใช่ปะ ขับเป็นไหมเนี่ย โอ้พวงมาลัย ไปครับโอเคครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผมเอาไว้เจอคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ